ก้าอี้ดีกว่า
เวอร์เดอร์ที่ท่านอยู่กับยูทูบเบอร์
มือเปียกหมดเลย เอาอึ้งมาเร็วอึ้งจับอึ้งแม่
เอา
โมดมันหยัง โอ้ อุทัยเทวีสิ ไอ้ว่ามันอึ้ง
<laughs>
อ่ะสุดยับยังไงครับ
มันคือโตคือกันกับอึ้งเนี่ย เลือกเป็นเอาไปต้ม นี่ไงอุทัยเทวีนี่มาแล้วนี่
โอ้
นี่นึกว่าอึ่ง
อึ้งตุ้ม อึ้งตุ้ม
อึ่งตุม
จ้าเอะ จ้าเอะ ยิ้มหน่อย
โอ้ย โอ้
โอ้
ย
ยิ้มหน่อย
ย้อน ย้อน
สวัสดีครับ
อยากยึดขากเลยโอ้ย
โอ้ยพี่เหงาอะไรขนาดนั้น
สวัสดีครับ หนูจะไปไหน ไปไสน่ะ ตายไงเนาะบอกกับบอกน้ำ
โอ้ย โอ้ย
จม
น้องอุทัยไม่คุยกับพี่เลย
เจ้ากับเจ้ากับเป็นไรน้องบอกน้ำมัน
จมคิดขากแล้ว
คาดได้ไหม หมดอายืมโทรศัพท์มาอ่านเม่นนะมันอยู่หน้าจออะไรสนบ่
ฝนตกแบบนี้ได้บรรยากาศหอดแฟนเนาะพี่น้อง
หน้ากลมแล้วเด้เนี่ย
เปิดเปิดไฟนี่
หยอกอีกกันขากแล้วบัดนี้ ลมนี่
หัว โอ้ยมันเลยสิไปลงอยู่ในติ๊กต็อกอีก หาแต่แนวเว้า
เป็นไรเนาะ
ตามกันนะ
ซอดูแลด่วนผู้บ่าว
ก็คืออ่อนเนาะ